One two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ยี่สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ เก้าจุดสองสี่ อยู่ที่ หนึ่งสามหนึ่งสี่จุดสองแปด ค่ะ รับแรงขายทำกำไรเดลต้ากลุ่ม ไอ ซี ที ลดเสี่ยงก่อนประชุมเฟดเจรจาการค้าค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะ แล้วก็แนวรับจะแนวรับแนวต้านจะอยู่ตรงนี้ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งสามศูนย์ห้า ค่ะ ส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งสามสองห้า ค่ะ อันนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์จาก InfoQuest ค่ะ ตัวที่หนึ่ง ที เอช จี
ที เอช จี ราคา แปดบาทสามสิบสตางค์ บวก สามสิบ สตางค์
ตรงนี้ก็หลังจากที่ขึ้นมาสูงสุดที่ เก้าบาทสี่สิบ สตางค์ แล้วก็ แล้วก็หลุดลงมาตรงนี้ที่ หกบาทห้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็พยายามยืนไซด์เวย์อยู่ที่ แปดบาทสามสิบ ค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงต่อ time frame สิบห้า นาที ตรงนี้ก็มีแท่งสีเขียวทยอยเข้าเก็บ แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้ ที เอช จี ปิดกระโดดค่ะ
ที เอช จี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ
ที เอช จี เปิดที่ เจ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ แล้วก็ขึ้นมาปิดกระโดดที่ แปดบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ อันนี้ก็ เบรก เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปแล้วที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ แล้วก็มี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ที่ สิบ บาทค่ะ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบแปดจุดแปดสี่ วอลลุ่มซื้อเข้า สองจุดสี่ ล้าน ขายออก สองจุดสาม ล้าน เอ ที ซี สี่แสนค่ะ
แนวรับ แปดบาท แนวต้าน เก้าบาทห้าสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ
ตัวต่อไป Pro N
โปรเอ็น ราคา หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ
อันนี้ก็ sideway down ลงมาต่ำสุดตรงนี้ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์ แล้วก็เป็นแนวรับค่ะ ส่วนข้างบนก็เราไปเบรกตรงนี้ที่ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตรงนี้ หนึ่งบาทสี่สิบหก สตางค์ค่ะ time frame สิบห้า นาทีของ Pro N ตรงนี้ก็ท้ายตลาดมีแท่งเขียวตรงนี้ทยอยเข้า ทำให้ Pro N ปิดสวยค่ะ
โปรเอ็น เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผลค่ะ
Pro N Pro N เปิดที่ หนึ่งบาทสิบหก สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ปิดที่ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบห้า สตางค์ค่ะ อาร์ เอส ไอ สี่สิบหกจุดแปดหนึ่ง วอลลุ่มซื้อเข้า สี่ ล้าน ขายออก ห้า ล้าน เอ ที ซี เก้าแสนค่ะ
แนวรับ หนึ่งบาทสิบห้า สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไป บี อี เอ็ม
บี อี เอ็ม ราคา ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ บวก สิบห้า สตางค์ค่ะ
ตรงนี้ก็ บี อี เอ็ม ก็ไซด์เวย์สะสม แล้วก็พยายามยืนระยะที่ ห้า บาทค่ะ แนวรับก็จะเป็น ห้า บาทค่ะ ส่วนข้างบนก็รอเบรกที่ ห้าบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีตรงนี้ก็ sideway สะสม แล้วก็นี่สองแท่งสุดท้ายทำให้ บี อี เอ็ม ปิดกระโดดค่ะ
บี อี เอ็ม เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล
บี อี เอ็ม เปิดที่ ห้าบาทสิบ สตางค์ แล้วก็ขึ้นมาปิดกระโดดที่ ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อยู่ที่ ห้าบาทสามสิบ สตางค์ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ค่ะ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบสองจุดสองหนึ่ง วอลลุ่มซื้อเข้า ห้าสิบเจ็ด ล้าน ขายออก เจ็ดสิบสอง ล้าน เอ ที ซี สิบสอง ล้านค่ะ
แนวรับ ห้าบาทห้า สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทสามสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทห้าสิบ สตางค์
ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือ เอส ซี จี ดี
เอส ซี จี ดี ราคา ห้าบาทห้า สตางค์ บวก สิบสี่ สตางค์ค่ะ
วันนี้ก็แนวรับจะเป็น สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ส่วนข้างบนก็รอไปเบรกที่ ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็จะสังเกตว่า สามวันมานี้มีแท่งวอลลุ่มทยอยเข้าค่ะ Time Frame สิบห้า นาทีของ เอส ซี จี ดี ตรงนี้ก็ sideway สะสมพยายามยืนระยะที่ ห้า บาทค่ะ
เอส ซี จี ดี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผลค่ะ
เอส ซี จี ดี เปิดที่ ห้าบาทห้า สตางค์ ขึ้นมาสูงสุดที่ ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็ปิดที่ ห้าบาทห้า สตางค์ค่ะ ตอนนี้ก็เบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า และ อี เอ็ม เอ สองร้อย ไปที่ สี่บาทหกสิบสาม สตางค์ แล้วก็ สี่บาทแปดสิบห้า สตางค์ค่ะ อาร์ เอส ไอ หกสิบสี่จุดแปดเจ็ด วอลลุ่มซื้อเข้า สอง ล้าน ขายออก สาม ล้าน เอ ที ซี หกแสนค่ะ
แนวรับ สี่บาทแปดสิบหก สตางค์ แนวต้าน ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าบาทสี่สิบห้า สตางค์
ว่า เอส ซี จี ดี มีข่าวว่าพุ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ รับกำไร คิว สาม โตแรง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แตะ สามร้อยสี่ ล้านบาท ดีกว่าโบรกคาด เคาะเป้าที่ หก บาทค่ะ อันนี้ข่าวจากข่าวหุ้น เดี๋ยวพวกหนูจะส่งลงในห้องกลุ่มไลน์นะคะ นี่ก็หุ้นซิ่งดีฤทัยหมดหุ้นหมดข่าวแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดี